วันนี้ถ้าคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าทั้งประหยัดทั้งแรงนะคะ วันนี้คุณมาได้ที่โชว์รูม Riddara Akayar นะคะ ที่ลำลูกกาคลองสี่ค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรม Test Drive นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมแคมปิ้งค่ะ
และนี่คือ Riddara อาร์ ดี ซิก Two Wheel Drive รุ่นนี้สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง ห้าร้อย กิโล เรามาดูฟังก์ชันภายในกันนะคะ
ตามอาคายา
รถรุ่นนี้มีความพิเศษคือกล้องตัวนี้มาถึง ห้าร้อยสี่สิบ องศาเลย และที่พิเศษกว่าใครคือเราสามารถมองเห็นถึงใต้ท้องรถด้วย นี่ค่ะ และตอบโจทย์ทุกการใช้งาน รวมถึงห้องโดยสารที่กว้างขวาง สามารถปรับเป็นโหมดแคมปิ้งได้อย่างสะดวกสบาย และฟังก์ชันที่เอาใจสายแคมปิ้งที่สุดคือโหมดนี้เลยค่ะ การจ่ายไฟที่ท้ายกระบะ เราแค่เปิดปุ่มนี้ หลังจากนั้นเราก็สามารถเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างได้ที่หลังรถเลยค่ะ นี่คือแค่ฟังก์ชันส่วนหนึ่งที่รถคันนี้สามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากสัมผัสการใช้งานจริงว่าตอบโจทย์ในการใช้งานของลูกค้าหรือไม่ สามารถเข้ามา test drive ได้ที่โชว์รูม Riddara Akayar Lamlukka ค่ะ หรือลูกค้าไม่สะดวกเข้ามา ก็สามารถแจ้งเซลล์แล้วเดี๋ยวเซลล์เอารถออกไปให้ test ถึงหน้าบ้าน แต่พิเศษสำหรับลูกค้าที่เข้ามา test drive วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นี้ รับไปเลยแก้วเก็บความเย็นและอาหารว่าง มาเปิดประสบการณ์ใหม่กับ Riddara แล้วคุณจะรู้ว่ารถกระบะไฟฟ้ามันใช่กว่าที่คิด
เจอกันที่ Riddara Akayar ลำลูกกานะคะ